สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับ Roblox Bloxfruits วันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงมีสองหาง ทั้งหางสีฟ้าและก็หางสีเขียว ผลช้างเราก็ได้ทำการรีวิวไปแล้ว ผลจิ้งจอกก็ได้ทำการรีวิวไปแล้ว และนี่ก็คือผลใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตมา ผล T-Rex วันนี้มันจะมารีวิวผล T-Rex ให้ทุกคนได้รับชม มาดูกันว่ามันจะโหดและเถื่อนขนาดไหน อย่าลืมติดตามแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกับผม Mor Ming นะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Roblox Bloxfruits นะครับหลังจากที่เราได้ทำการรีวิวผลแมมมอสไปนะครับผลคิสเน่นะครับแล้วนี่ก็คือผลใหม่ล่าสุดผลที่3ก็คือผล T-Rex นั่นเองนะครับก็จะมีทั้งหมด2หางนะเพราะว่าผมใช้เผ่าเงือกนะครับผมเป็น ยืม ID น้องเขามานะไม่ใช่ ID ของผมเนี่ย ID นี้คือว่าผมยืมมานะครับนี่ทุกคนก็อาจจะเห็นว่า fury เนี่ย fury กำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ระหว่างที่เราพูดคุยกัน fury มันก็เพิ่มขึ้นนะครับอ่ะวันนี้ผมจะมารีวิวผล T-Rex ให้ทุกคนได้รับชมเนี่ยว่ามันจะโหดขนาดไหนนะทุกคนมาดูกันว่าผลเนี่ยเหมาะกับการฟาร์มไหมเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะครับแต่ก่อนที่ผมจะ test เนี่ยช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนละ35 บาทเพื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man นะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยเนี่ยก็จะมีชื่อเขียวนะครับเวลาคอมเมนต์ด้วยแล้วก็มีสติกเกอร์เท่ๆให้เราได้ใช้เนี่ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1 ล้าน sub นี่นะครับ มาตอนนี้ fury เราก็เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมา test ก่อนเนี่ยว่า skill Z เป็นแบบไหนนะครับผมก็กด skill Z เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันเหมือนชาร์จนะแล้วมันก็สะบัดหางฟุบเข้าไปเนี่ยแล้วก็ X เฮ้ย skill อะไรครับเนี่ยเหมือนจะแบบเปล่งเสียงคำรามว้า อย่างนี้นะ ก็ skill C นี่ครับนี่เหมือนจะใช้กรงเล็บนะครับฟึบอุ้ยเป็น skill C เป็นกรงเล็บครับทุกคน skill C เป็นกรงเล็บนะ แล้วก็ skill V อุ้ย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  แปลงร่างมัน T-Rex ครับโอ้ยตัวใหญ่อะดูโมเดลกันก่อนเลยว่าเท่ขนาดไหน นี่นะครับโมเดลของ T-Rex นี่ครับโอ้โหอย่างเท่ครับเท่จัดเท่จัด ว้าว้า ว้าตีธรรมดาได้ด้วยเอาอย่างนี้ต้องไปหวดมอนละล่านี่ต้องไปหวดมอนละล่ามา ฟึบฟึบฟึบหุ้ยแรงแรงอยู่ นี่ถือว่าแรงถือว่าแรงทุกคนแรงจัดเลย แต่เมื่อกี้เหมือนมันจะมีคำรามเนี่ย เห็นไหมเหมือนจะมีคำรามเนี่ยนะ แรงจัดด้วยเนี่ยแล้ววิ่งเร็วด้วยนะ แรงจัดแต่ผมยังไม่ได้กด skill F แบบธรรมดาเลยนะผมดันกดแปลงร่างก่อน <laughs> เนี่ยมอนตายแล้วไม่มีมอนให้ผมหวดเลย ฟืบโบะเข้าไปโอ้โหโคตรแรงครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับร่างก่อนนะผมจะ test skill F เนี่ยครับ skill F ก็จะเป็นเหมือนกับว่าจะชาร์จนะจะชาร์จนะทุกคน skill F โบเข้าไปอ๋อมันกระโดดต้มเข้ามาอย่างงี้นะครับต้มนะเดี๋ยว test อีกทีนะครับ Z ฟึบมันก็จะเหมือนเตะแล้วก็สะบัดหางออกไปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคลื่นพระจันทร์ออกไปเนี่ยแล้วก็นี่นะครับ โบเป็นเสียงคำรามครับ C ฟุม C มันจะเหมือนแบบ จะเหมือนหัวไดโนเสาร์แล้วก็เป็นกรงเล็บพุ่งออกไปด้วยนะแล้วก็ V เป็นแปลงร่างนะครับส่วน F ก็จะเป็นกระโดดตั้มเข้าไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนี่ครับขออนุญาตแปลงร่างแล้วก็มา test skill กันนะว้าว แปลงร่างเสร็จแล้วนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มาดูที่ skill Z ก่อนเลยปุ้งฟาดหางจริงนะครับแล้วก็ติดรูป T-Rex ด้วยเห็นไหมมันจะติดรูปมันจะเป็นเหมือนสถานะ T-Rex ด้วยนะทุกคน แล้วก็อ๋ออุ้ยอ๋อ มันจะดูดมอนเข้ามาแล้วก็ผลักมอนออกไปด้วยเนี่ยครับ skill 2นะถือว่าโหดนะครับแล้วก็เนี่ยดูดิ มันจะมีเหมือนสถานะ T-Rex ด้วยนะผมคิดว่าสถานะ T-Rex ก็น่าจะเหมือนกับว่าเป็น fury เนี่ย fury หลอดแดงๆนี่แหละเดี๋ยวมาดู skill C เนี่ย skill C ปุ่มอ๋อชนเข้าไปแล้วก็กัดนะครับกัดแล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงกุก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 นะครับแล้วก็ skill F ปุ่มอุ้ยกระโดดเข้าไปแต่มีไฟทุกคนโคตรเท่อะโคตรเท่อะเดี๋ยวผม test แบบ วงกว้างๆเลย อ่ะจะลอง test ดูนะครับแบบไกลๆนะอ่ะ Z นะครับปุ่มเอาจะปล่อยเป็น5แฉกเลยนะฟิวเข้าไปเนี่ยครับแล้วก็ skill X เนี่ยครับดูดเข้ามาแล้วก็ปล่อยเป็นลำแสงเนี่ยครับแล้วก็ skill C เนี่ยครับ เป็นแถเข้าไปเพื่อกัดเนี่ยครับแถเข้าไปเพื่อที่จะกัดนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ test skill F นะครับแบบกว้างๆนะครับว่ามันเท่ขนาดไหนนะ F เอากลางวงเลยตั้มอุ้ยแล้วก็แยกไฟเนี่ยโคตรเท่จัดนะครับเดี๋ยวผมจะไปลอง test ใส่มอนดูนะว่าลาม damage มันจะแรงขนาดไหนนะเดี๋ยวผมจะลอง F ใส่ตัวนี้เลยฟุบตั้มอุ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดอุ้ยต่ำกว่าครึ่งหลอดอีกครับทุกคนคือว่าแรงนะคือว่าแรงนะครับดูดิแล้ว damage มันก็อ๋อเหมือนกับว่ามันจะเป็น damage ต่อเนื่องทุกคน เหมือนจะเป็น damage ต่อเนื่องนะถ้ามันติดสถานะ T-Rex นะเดี๋ยวทุกคนคอยดูเลขนะครับ เห็นไหมเห็นไหม damage มันจะวิ่งขึ้นเรื่อยๆนะเห็นไหมเหมือนเลือดมันจะลดขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยถ้าติดสถานะ T-Rex คือว่า damage มันจะลดเรื่อยๆเฮ้ยมันจะเพิ่มเรื่อยๆนะคือว่าเลือดลดเรื่อยๆนะครับโดน damage เหมือนสถานะอะไรสักอย่างเนี่ยแบบว่ากัดกร่อนหรือว่าแบบติดพิษจากเขี้ยวอะไรประมาณนี้เนี่ย ผมจะ test ให้ดูนะครับโบะเข้าไปนะครับเห็นไหมเลขมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาจริง2 skill เนี่ยอันเนี้ยดูดมอนเข้ามาแล้วก็ผลักออกจริง2 skill ก็ตายแล้วอะมอนอะ เดี๋ยวมาดูซิโบะเข้าไปกัดกุกกักกุกกักกุกกักเห็นไหม อันนี้ติดเห็นไหม damage มันก็วิ่งขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยถือว่าฟาร์มดีนะถือว่าฟาร์มดีเนี่ยผลเนี่ย นี่ขนาดไม้แค่306แล้วเนี่ยถ้าไม้เยอะกว่านี้แรงกว่านี้ไงทุกคนเดี๋ยวผมกลับร่างนะครับแล้วก็ลอง test skill อีกทีนะครับว่าตอนธรรมดาเนี่ย อ๋อธรรมดามันก็ข่วนได้ด้วย เนี่ยแบบไม่แปลงร่างแล้วก็ข่วนได้นะครับก็คือแรงด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า skill มันจะติด สถานะ T-Rex ไหมนะถ้าไม่แปลงร่างไม่ติดเนี่ยครับ ถ้าไม่แปลงร่างคือจะไม่ติดสถานะ T-Rex เนี่ยครับแต่ว่า skill ก็แรงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเราแปลงร่างแล้วติดสถานะ T-Rex เนี่ยมันจะแรงกว่ามันจะแรงกว่าเดิมครับถ้าผมจะแปลงร่างนะครับก่อนที่จะแปลงร่างนะครับก็จะมาดู skill Z อีกทีนะครับโบ๊เข้าไปเหมือนจะปล่อยเขี้ยวไว้ด้วยนะแล้วก็จะเป็นแบบวงแบบสะบัดหางนะอันนี้ก็ชาร์จนะครับแล้วก็ปล่อยขึ้นเสียงออกไปเนี่ยแล้วก็ C นะครับฟุบเข้าไปเนี่ยแล้วก็ตะปบนะครับเป็นตะปบแบบว่า ตอนยังไม่แปลงร่างนะแล้วก็ F เนี่ยก็กระโดดเข้าไปตั้มมาแล้วก็มาดู skill แปลงร่างเนี่ย อ๋อแต่ Fury เรายังไม่เต็มทุกคนเราต้องรอ Fury สักครู่เนี่ยครับเดี๋ยวผมขอฟาร์มเอา Fury ก่อนนะแป๊บนึงนะฟึบฟึบฟึบFury เต็มเดี๋ยวผมจะแปลงร่างแล้วก็ให้ดู skill อีกรอบหนึ่งเนี่ยทุกคนฟึบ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 จริง Fury มันก็ไม่ได้ขึ้นยากขนาดนั้นนะเนี่ยแป๊บเดียวก็จะเต็มแล้วนะครับ ชืบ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 เนี่ยผมวนรอบนี้ Fury ก็เต็มแล้ว ตอนนี้ Fury เต็มแล้วเดี๋ยวผมจะซูมออกไกลๆเลยนะครับมาดูว่าเอฟเฟกต์แปลงร่างมันจะเท่ขนาดไหนนะ วุ้ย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 โอ้เท่จัด เท่จัดเลยนะครับดูโมเดลอีกรอบนึงนะผมคิดว่าตอนนี้ผลช้างผลคิซึเนะแล้วก็ผล T-Rex เนี่ยคือเท่ทุกตัวนะครับคือเท่ทุกตัวนะสำหรับผมแล้วก็โบะเข้าไปนะครับติดสถานะ T-Rex เนี่ยครับแล้วก็ข่วนธรรมดาแป๊บเดียวโคตรโหด โคตรโหดแล้วก็ดูดแล้วก็ผลักแล้วก็ติดสถานะ T-Rex แล้วก็ฟาดโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าตายไปไง แรงจัดแล้วโอ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยใครว่าผลนี้กากนะผลนี้เอาเรื่องนะ โหดจัดเลยเดี๋ยวรอมอนเกิดเดี๋ยวผมจะเอา skill C กับ skill F เนี่ยครับไปซัดมอนนะครับเอาให้มันหมอบเลยนะC นะครับ โบเข้าไป โบติดสถานะ T-Rex นี่แล้วก็ ข่วนต่อเนี่ยแล้วก็ต่อไปก็เป็น skill F เนี่ย โบมุยผมก็ชอบ skill นี้เลยไฟแบบอลังการจัด เดี๋ยวมาสรุป skill กันนะครับปุ๊บปุ๊บฟึบก็นี่ครับ skill Z เนี่ยโบเข้าไปเนี่ยครับตอนแปลงร่างก็จะเป็นปล่อย5แฉกนี่ครับแล้วก็ skill X ก็จะเป็นเหมือนเดิมเนี่ยขึ้นเสียงครับดูดเข้ามาแล้วก็ผลักออกเนี่ยแล้วก็ skill C ก็จะเป็นกัดเนี่ยเข้าไปกัดเนี่ยแล้วก็ skill F เนี่ยกระโดดตั้มแล้วก็ระเบิดไฟเนี่ยแล้วก็มาดู skill แบบธรรมดาเนี่ยแบบธรรมดาก็จะเป็นโบะเข้าไปเนี่ย skill Z เนี่ยแล้วก็ดูดแล้วก็ปล่อยขึ้นเสียงเหมือนเดิมเนี่ยแล้วก็ skill C มาอันนี้จะเป็นพุ่งไปตะปบเนี่ยแล้วก็ skill F สุดท้ายเนี่ยกระโดดเข้าไปตุ้มถล่มพื้นเนี่ยผมชอบ skill F จัดเลยนะมันเท่เนี่ยทุกคน <laughs> ใคร ได้ผลนี้ผมก็ว่ามือทองนะถือว่ามือทองเลยนะครับก็อันนี้ผมยืม ID น้องมานะเขาก็ฟาร์มมาจน skill ปลดแล้วเนี่ยครับเอาจริงผมว่ามันก็เก่งนะเก่งพอๆกับผลช้างผลคิสเน่แล้วก็ผล T-Rex เนี่ยเป็นผลล่าสุดนะครับที่เพิ่งเข้ามาที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะผมว่าแบบ มันสุดแล้วมันก็เท่โคตรโคตรคือโมเดลมันสวยอะผมชอบโมเดลครับโมเดลมันสวยจัดเลยนะเดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยว่าโมเดลมันเท่ขนาดไหนมันเหมือนกับว่า T-Rex แบบพร้อมจะล่าเหยื่อพร้อมจะกินเลือดเนี่ยครับนี่นะแปลงร่างให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับดูโมเดลกันเนี่ยครับนี่ ชื่อนี่ไง นี่เท่จัดเลยนะเท่จัดนะครับเป็นไงทุกคนเท่ป่ะ ใครสุ่มผลนี้ได้ถือว่ามือทองนะครับแล้วจริงๆก็คือว่าแรงด้วยนะสำหรับผมผมว่าแรงนะก็คือติด damage ต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วก็ skill นะถือว่าใช้ฟาร์มได้ดีเลยนะครับถือว่าแจ๋ว แจ๋ว ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับที่เอามาให้ผมรีวิวนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมนะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมติดตามแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยนะครับส่งเราไป1 ล้าน sub ด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้ติดตามช่องมอมมิ่งเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับตอนนี้ก็จะ 6,600 sub แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ 7,000 sub แล้วนะทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ EP หน้านี้ครับแล้วก็ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกคนเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดอยากได้สิ่งใดนะครับเก็บตังค์ซื้อเอานะครับผมไม่มีตังค์ซื้อให้หรอกครับก็ขอให้มีความสุขครับแล้วก็คิดสิ่งใดอยากได้สิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับ <laughs> มีความสุขมากๆครับแล้วก็ Happy New Year ครับผมบ๊ายบายครับ